รถคันที่เราจะได้ชมในช่วงรหัสลับ DNA นี่คือเราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะคุณเติ้ล
ถูกต้องครับ
เห็นที่ไหนนะงานปักกิ่งฮะ
ความจำดีนะครับ ยังจำได้ใช่ไหม
เออ จำได้ยังไม่แก่
ครั้งนั้นเนี่ยเขามาในฐานะของ concept car คุณตั๊ก
อื
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามาแบบจริงๆ
ม
ไม่ใช่แค่แนวคิดอีกต่อไป
โอ้ เรียกว่าเป็นตัวจริงเลย
ถูกต้อง
ตัวจริงของฉันนี่เองฟังดูยิ่งใหญ่นะคะ
ครับผม
โอเคงั้นไปชมกันเลยค่ะ ช่วงรหัสลับ DNA
สำหรับโปรเจกต์ใหม่ของค่ายดาวสามแฉกที่เคยประกาศให้โลกรับรู้ไปเมื่อปี 2011 ก่อนการโชว์ตัวคอนเซปต์คูเป้ SUV ที่เป็นโมเดลต้นแบบของ Mercedes-Benz MLC รุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย ที่งานปักกิ่ง auto show 2014 อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เห็นตัวจริงของ MLC ในเวอร์ชั่นเดียวกับที่จะเข้าสู่สายการผลิตจริง และภาพที่เราเห็นอยู่นี้ MLC กำลังวิ่งอยู่บนถนนจริงครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีความใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นที่ยังเป็น concept car อยู่ค่อนข้างมาก จะมีเพียงรายละเอียดในการออกแบบบางส่วนเท่านั้นที่แตกต่างกัน ระหว่างความเป็น MLC กับคอนเซปต์คูเป้ SUV แต่ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คือการออกแบบบานประตูที่ไม่ได้เป็นแบบไร้กรอบหน้าต่างเหมือนใน concept car ซึ่งยังไม่มีใครออกมาชี้แจงแถลงไขให้ทราบว่าทำไม ทั้งๆที่กระจกหน้าแบบไร้กรอบ จะทำให้เกิดความแตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆ โดยเฉพาะคู่แข่งคนสำคัญอย่าง BMW X6 นอกจากนี้ครับยังมีส่วนที่แตกต่างกันอีก ก็คือล้อ กันชนหน้า และกระจกมองข้าง แต่ถ้ามองรวมๆแล้ว เราก็ลงความเห็นได้เลยว่า Mercedes MLC มีความสวย ความสะดุดตา อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มากกว่าเป็นเพียงการจำลอง หรือถอดแบบมาจาก concept car เท่านั้น เรื่องของพละกำลัง คาดหมายกันว่า MLC ใหม่ จะยกชุดมาจาก Mercedes M-Class รวมไปถึงการนำเสนอเวอร์ชันท็อป อย่าง MLC 63 AMG ที่อาจจะเป็นฝันร้ายอีกครั้งหนึ่งของ BMW X6M เลยทีเดียว MLC ใหม่ มีความเป็นไปได้ที่จะเลือกใช้งานมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์เป็นสถานที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ส่วนด้านการผลิต เห็นว่าจะเริ่มไปพร้อมๆกับการเปิดตัวครับ